พามาชมรถแห่เล็กนะครับสำหรับวันนี้ เราจะ มีภารกิจโกนหัวนาคเช้านะครับ เดินทางมาถึงที่วัดหันทราย นักดนตรีก็เอาของออกเตรียมนะครับ กับอาจารย์กรวันนี้ ทีมงานขวดนมแบนครับ วันนี้มีภารกิจเช้า มาระเบิดความมันที่ อำเภออรัญญประเทศนะครับแต่แปลกหูแปลกตานะครับสำหรับรถแห่เดินตาม ไข่มือกลองกระเดืองปีศาจ มอปลายคัมภีร์แบน พร้อมเช้านี้ สัตว์ด้วยกระเดื่องหัวแข็งปกจากอาจารย์กร นี่ก็กำลัง sound check นะครับมาถึง7 โมงเช้า นะครับท่านที่สนใจงานแห่นะครับ นะรถแห่เดินตามกับอาจารย์เพชรแท้วาไรตี้อาจารย์กรนะครับ ติดต่อได้ตามนี้ครับวันนี้มาทำหน้าที่ นะครับ ให้กับอาจารย์กรนะ เช้านี้
แต่ละปากเสียบไปมาข้างหลัง
เดี๋ยวก็มาชมคลิปแห่นะครับเช้านี้โกนหัวนาคครับหันทรายอรัญญประเทศครับเดี๋ยวไปชมกันในช่วงต่อไปครับ